สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวถึงเทพจแลงภมรครูบากฤษณะอินทวัณโณนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าโม่งแดงนะครับ ครับ ตรงนี้จะสวยคมมากนะครับอันนี้สร้างสมัย สำนักสงฆ์ป่าเวรุวันนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เป็นเทพตระกูลโม่งนะครับ ตระกูลโม่งก็ประกอบด้วยโม่งดำโม่งแดงและโม่งขาวนะครับ คือจะเรียกตามสีนะครับ หัวเชื้อก็จะเป็นพรายผีเสื้ออันเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าในการผสมผงต่างๆเข้าหากัน ทำให้สีสันแตกต่างไป ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นโม่งนะครับ ไม่มีใครรู้เลยครับนอกจากหลวงพ่อจะพูดเองมาบอกว่าอันเนี้ยโม่งโม่งของฉันนะอะไร ก็จะยึดถือไว้ตามนั้นนะครับ อันนี้โม่งแดงนี่สร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เหตุที่เป็นสีแดงนี้ บางท่านก็ว่าผสมด้วยว่านสบู่เลือด ผมก็เคยเห็นว่านสบู่เลือดของหลวงพ่อครับที่สำนักสงฆ์ป่าเวรุวันครับท่านปลูกไว้ข้างๆกุฏิท่านก็มีอยู่หลายเครืออยู่นะครับหัวใหญ่มากนะครับเมื่อเรา เจาะพวกเครือมันกิ่งเครือเขาเรียกเครือเนาะมันเป็น ไม้ล้มลุกนะครับ พวกผลของมันจะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆพวกเครือพวกอะไรเงี้ยถ้าเรา เอาเล็บเอาอะไรไปจิกหรือมีดไปกรีดเนี่ยมันจะเป็นยางออกมาเป็นสีแดงนะครับ บางคนก็ว่าผสมด้วย ว่านไก่แดงนะครับว่านไก่แดงเป็นว่านทางมหาเสน่ห์ที่ ดีมากๆเลยนะครับมาจากทางเหนือนะครับ เขาว่าว่านไก่แดงหยดหยดเดียวครับใส่ตุ่มน้ำนะครับโอ่งมังกรแดงไปทั้งโอ่งเลยนะครับ อันนี้ผมก็คาดว่าท่านน่าจะผสมทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ แต่สูตรลับต่างๆในการทำของท่านท่านจะไม่บอกใครนะครับ ผงต่างๆที่ท่านผสมแล้วนะท่านก็จะไปให้ลูกศิษย์ไปปั๊มนะครับ ท่านจะแอบใส่อะไรไปบ้างเราก็ไม่ทราบได้นะครับ แต่ที่แน่นอนอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตของโม่งนะครับ จะมีพวก เกล็ดแก้วนะครับพวกพลอยบดต่างๆผสมในเนื้อจำนวนมากเลยนะครับถ้าส่องดูจะเห็นนะครับ อย่างตรงเนี้ยถ้ามันมีแสงนะครับมันจะออกแวบแวบแวบ ถ้าเรา พลิกกับแสงแดดนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นแร่ไหลเพชรดำนะครับที่ผสมอยู่หรือพวกแก้วโป่งขามบด นะครับ อันนี้ สมัยนั้นบล็อกยังดีอยู่นะครับ ปีสี่แปดนะครับที่ป่าเวฬุวัน เส้นสายยังคมกริบสวยงามนะครับเส้นอักขระชัดเจนนะครับ อันนี้ได้มาบางทีผมก็ อาจจะเขียนดินสอไว้นะครับนั่นจะจำไม่ได้เลยครับเพราะมันคล้ายๆกัน นะครับเพราะใช้บล็อกเดียวกันทำคืออันนี้คือบล็อก A นะครับ นะครับการกดพิมพ์สวยงามมากครับยุคบ่าวเอราวัณ จะเป็นฝีมือของทีมอาจารย์ประโมทนะครับแล้วก็มีพระลูกศิษย์อีกหลายรูปกดพิมพ์นะครับ สวยงามมากครับคมกริบ นะครับ เรื่องพุทธคุณนี้ก็ อย่างที่รู้กันครับ ก็คือทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับใครมีโม่งไว้นี้ พลิกผันชะตาชีวิตได้เลยนะครับ อันนี้หลวงพ่อจารย์ไปแล้วนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เนี่ยดูใกล้ๆกันแต่ไม่คล้ายนะครับ ดูคล้ายแต่ไม่เหมือนเอางี้ดีกว่า นะครับ เนี่ยดูสีนะครับอันนี้จะสีซีดกว่าอันนี้จะเข้มแดงกว่า นะครับ อันนี้ดูดีๆนะครับจะมี ความแข็งแกร่งมากกว่านะครับเพราะผิวช่วงนี้จะเป็นมันเนียนนะครับเราลูบดู จะมันมากเลยครับ เนี่ย เส้นสายยันก็จะชัดเจนคมกว่า นะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ เนี่ยก็จะมีแร่แวบๆเหมือนกันเห็นไหมฮะเนี่ยที่ฟังอยู่ในเนื้อแต่องค์นี้จะหนากว่าองค์หลังมาที่ผมมาให้นะเนี่ย องค์เนี้ยด้านขวามือจะหนากว่านะครับดูนะครับ นี่ฮะอันนี้ปีสี่หกครับองค์ขวาผมเขียนไว้นะครับมันจะจำไม่ได้ เนี่ยหนากว่า นะครับสีก็ ใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนครับเนี่ยชัดเจนเลยครับ ขนาดจะไม่เท่ากัน นะครับเพราะแต่ละรุ่นจะทำแตกต่างกัน อันนี้อาจารย์หลวงพ่ออาจารย์ เหมือนจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ นี่ครับเหมือนกันทุกอย่างครับ ขอบพิมพ์เนี่ยดูขอบนะครับ ขอบพิมพ์นะครับ อันนี้เขาจะปาดขอบเวลากดมาแล้วมันจะปิ้นเล็กน้อยนะครับขอบเนื้อเขาก็ ปาดออกนะครับ เนี่ยดูครับจะมีขอบปิ้นทุกอันนะครับ เรามาดูนะครับ ถ้าองค์ด้านขวามือเนี่ย เขาจะเรียกกันว่าโม่งดำนะครับ แต่องค์เนี้ยคือโม่งแดงครับเพราะ โม่งแดงยังไงเลยก็พ่อพ่อให้ผมมาเองกับมือท่านก็บอกว่าเนี่ยโม่งแดง นะครับ อันนี้ก็คือโม่งดำ นะครับ ดูนะครับแต่ว่าเป็นบล็อกเดียวกันนะครับแต่ขนาดจะไม่ได้เท่ากันเนื่องจากว่าเนื้อมวลสารมันแตกต่างกันนะครับ เวลากดพิมพ์ขึ้นมาอันนี้จะหดเล็กกว่าอันนี้จะหนาใหญ่ นะ ดูนะครับ ก็สวยงามทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ ลองขยายดู นี่ฮะ นี่ครับหน้าเทพจำแลงครับ เส้นยันนะครับ ลายเส้นหลวงพ่อนะครับด้านล่างครับ เนี่ยขอบเนี่ยมันจะมี สังเกตขอบครับมันจะมีการปาดเนื้อออก ครับแล้วก็ในขอบเนี่ยมันจะเห็นเม็ดอัญมณีเยอะมากครับฝังอยู่ เป็นจุดๆเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยขอบ นี่ด้านหลังครับ ดูเนื้อนะครับ จะเห็นนูนๆรอยยันจานที่ติดมากับบล็อกหลังนะครับ เทพ ที่ออกจากป่าเวฬุวันนะครับมันจะมีรอยยันจานไว้ด้านหลังทุกองค์นะครับ เกิดจากในในในบล็อกเลยนะครับบล็อกหลังที่ปิดนะครับ นี่เป็นนูนๆขึ้นมาถ้าสังเกตตะแคงดูก็จะเห็นนะครับ นี่เห็นเห็นแร่ดำๆนะครับตรงที่รอยจานตรงนี้นะครับ พวกแร่ต่างผสมอยู่เยอะมากครับ เนี่ยตามขอบนะฮะเห็นไหมฮะ รอยจานถ้าดูเนื้อข้างในจะเป็น คราบขาวๆเป็นฝ้าขาว อันนี้เป็นผง งาช้างนะครับท่านผสมผงงาช้างเข้าไปข้างในด้วยนะครับ เราดูองค์นี้นะครับ นี่ฮะ หน้าตาดุดันมากครับ นะอันนี้แร่ต่างๆจะเยอะกว่านะครับดูดีๆนะครับ อาจจะเกิดฝ้าขาวๆนะครับเกิดจากสาเกลือของดินโป่งที่ผสมไว้นะครับดินโป่งเป็นดินเค็มนะครับจะมีเกลือ เกลือสินเทาหรือเกลือธรรมชาติที่ผสมอยู่ในดินโป่งสัตว์ต่างๆจึงชอบมากินกันเพราะมันมีความเค็มนะครับก็จะมีพวก ว่านสมุนไพรต่างๆผสมอยู่เยอะมากนะครับในในโป่งนั้นนะครับสัตว์ก็จะมากินเพื่อ เอ่อเขาเรียกว่าเอาไปรักษาตัวรักษาโรคทุกอย่างและจะได้สารพัดนะครับ เป็นที่รู้กันของพวกสัตว์ป่า ท่านก็ดินพวกนี้ครับมาผสมทำวัตถุมงคล ในด้านอิทธิคุณของพวกว่านสมุนไพรต่างๆ อันนี้นะฮะดูครับ อันนี้สร้างปีสี่หกครับมวลสารจะเยอะกว่าแน่นกว่า นะครับแต่ว่าสูตรก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่แต่เราสังเกตได้จากขนาดและสี นะครับ แล้วก็เวลาหลวงพ่อมอบมาให้มาอะไรเงี้ยเราต้องพยายามจำนะครับ พยายามคุยสอบถามท่านครับแต่ท่านจะไม่ค่อยบอกเท่าไหร่ นะครับ เพราะกลัวคนจะจำผิดแล้วไปพูดไปเรื่อยเปื่อย นะครับ ท่านจะบอกเฉพาะแต่คนที่ คุ้นเคยคุ้นชินนะครับ ในวลีหนึ่งที่พูดกันว่า ถ้าบูชา เทพจำ ถ้าบูชาสาริกาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงถ้าบูชาเทพจำแลงชีวิตจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นไปตามคอนเซปต์นี้นะครับ ขอบคุณครับ